โอ้โหโดนแล้ว วิ่งไปชนกระสุนเขาอะ2 เม็ดเต็มๆเลย ดูระดับความเปียกของเหงื่อนะครับ โอ้โห ลายเลยอะ
ที่เดิมเลย3 นัด โอ้โห
สุดยอด กระสุนนี่เฉียวหัวแบบเปี้ยวเป้าเปี้ยวเป้าเลยครับเฮ้ยพี่คนนี้แม่งโคตรเท่เลย ดูดิ สวัสดีครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาซ่อมของเล่นหรือว่ามาซ่อมรถบังคับอะไรนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างครับคือผมมีนัดกับพี่นัทอะที่เป็นเจ้าของรถคันสีแดงอะคันนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะยังจำกันได้นะฮะวันนี้พี่นัทเนี่ยเขาชวนผมไปที่เซียรังสิตครับผมจะชวนผมไปเล่นบีบีกันนะครับโอ้โห แล้วคือแบบไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมออกกำลังกายอะไรมาเลยนะผมว่าไปเป็นลมแน่ๆเลยนะครับงานนี้อาจจะต้องพกยาลมยาดมยาหม่องอะไรไปด้วย <laughs> ไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะยิงใครเขาได้หรือเปล่านะหรือว่าจะลงไปวิ่งให้เขายิงนะครับ พี่เขาอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่เคยมาด้วยนะข้างบนเนี้ย แล้วโคตรโล่งเลย มันต้องไปทางไหนวะ และสนามที่ผมมากันในวันนี้นะครับชื่อว่า Speed Mill นะฮะอยู่บนเซียรังสิตชั้น 4 นี่เองครับเป็นสนามแบบติดแอร์นะครับมีกฎข้อบังคับแบบว่าค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะใครมาก็ต้องเคารพกฎกันด้วยนะครับสนามเปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 1 ทุ่มนะครับเรียกได้ว่าเล่นกันยาวๆเลยทีเดียว นี่นะครับพี่นัทก็คือเจ้าของรถคันสีแดงของเรานี่เองครับผมสวัสดีครับ วันนี้พี่เขานัดผมมาแบบมาออกกำลังกายนะครับทุกคนแล้วก็ผมนี่ไม่ได้วอร์มร่างกายมาเลยนะ
เตรียมอุปกรณ์มาเองค่าเข้ามัน350 แต่ถ้าเราจะเช่าปืนเขาเขาก็จะมีชุดแบบนู้น
ครับ ครับ ครับ
ให้ ก็คือ 600ก็เล่นได้ทั้งวัน
อ๋อ อืม
อันนี้ไอ้พวกกระสุนพวกอะไรพวกนี้ผมก็หารกันมันก็ถุงไม่กี่บาท
ครับอันนี้พี่อะไรครับ
เอ็มครับผม
พี่เอ็ม
พีทครับ
พี่อะไรนะ
พีท
พีทโอเคผู้ปกครองของพี่นัทใช่ไหมครับ <laughs> พี่อะไรครับ
พี่หมิวค่ะ
พี่วิว
หมิว
หมิวโอเค
ไอ้คนที่หารีโมทให้ไม่เจอ
อ๋อ
นี่แหละ
โอเค ตอนนี้เจอยังครับ
เจอแล้ว
<laughs> อันนี้เป็นพื้นที่ด้านในของสนามนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ ต้องมีการวัดความแรงของปืนก่อนลงสนามด้วยนะครับทุกคน แมตช์แรกนี่ผมจะยังไม่ลงเล่นนะครับแต่จะขอตามพี่กรรมการเนี่ยเข้าไปดูบรรยากาศในการเล่นก่อนนะครับอย่างน้อยเพื่อเป็นการศึกษาว่าเขาเล่นกันยังไงกฎกติกาที่นี่เป็นยังไงนะฮะพอเข้ามาเนี่ยก็ต้องมีการแบ่งทีมนะครับทีมละเท่าๆกันนะฮะจะมีสีส้มกับสีเขียวนะครับ มาเกมจะเริ่มแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการเล่นกันสักนิดนึงฮะ
เตรียมพร้อมเริ่มเกมครับ3 2 1เริ่มเกมครับ เริ่มเกมแรกสำหรับวันนี้นะครับมาเลยจ้ะ เกมนี้ผู้โอ้โหระวังระวังมากไปเลยครับไปเลยครับไปเลยเริ่มเกมแล้วครับเริ่มเกมแล้ว ผมยิงก็อย่าตามมือนะครับเดี๋ยวผมยิงนะ
ก็เรียกได้ว่าดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวครับกติกาที่นี่ก็คือ3นาทีแรกเนี่ยจะเป็นการตายเกิดนะครับก็คือถ้าใครโดนยิงเนี่ยสามารถวิ่งกลับไปที่ฐานไปแตะที่กำแพงฐานนะครับแล้วก็สามารถกลับมาเล่นต่อได้นะฮะแต่ถ้าหมด3นาทีตายเกิดแล้วนะครับก็คือว่าหลังจากนี้ถ้าใครโดนยิงเนี่ยก็คือว่าตายเลยนะครับเข้าห้องพักได้เลยนะครับ แล้วก็ทีมไหนเนี่ยสามารถบุกเข้าไปกดปุ่มไฟของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับก็เรียกได้ว่าบุกฐานทัพของอีกฝ่ายได้นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นผู้ชนะไปเลยครับผม ใน1แมตช์เนี่ยจะเล่นกัน2รอบนะครับรอบที่2เนี่ยก็คือจะสลับฝั่งกันแค่นั้นเองครับ
อยู่ไหม เช็คก่อนครับเช็คก่อน ให้ชัวร์นะครับก่อนเคลื่อนตัวนะครับเช็คให้ก่อนให้ชัวร์นะครับได้ไหมได้ไหมได้ไหม อ้าวเรียบร้อยครับว่าจบเกมครับได้ครับโอ้เอาทีมได้ครับสีเขียว
เป็นไงบ้างพี่ความรู้สึก
เหนื่อย <laughs> แต่สนุกสนุกได้ออกกำลังกายก็เหมือนเล่นบอลนั่นแหละแต่เราเจ็บเจ็บนิด
แบบ นี่เดี๋ยวพี่
ละ
ไหนมีแผลที่โดนที่แขนที่ตัวไหม
นี่ไง ถึงได้บอกว่าให้เอาเสื้อแขนยาวมาด้วย
ไหนๆก็มาถึงนี่ทั้งทีแล้วนะครับจะไม่ลงเล่นเลยเนี่ยมันก็ยังไงอยู่นะครับทุกคนผมก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวขอลองเล่นสักหน่อยนะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไงจะวิ่งไหวไหมหรือว่าจะลงไปเป็นหมูให้เขายิงนะครับแต่ผมว่าลักษณะน่าจะลงไปเป็นหมูให้เขายิงมากกว่านะฮะสนามที่นี่นะครับสามารถมาตัวเปล่าได้เลยนะครับส่วนอุปกรณ์หรือว่าปืนอะไรเนี่ยก็สามารถมาเช่าที่สนามได้เลยนะครับในราคา600 บาทก็จะมีปืนมีชุดมีหน้ากากมีกระสุนให้1แม็กนะฮะแล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งวันจนสนามปิดเลยนะครับสิ่งที่ควรจะมีเป็นของตัวเองนั่นก็คือกระสุนนั่นเองครับนี่ตอนนี้พี่นัทก็พาผมมาเลือกเสื้อนะตอนแรกนี่จะใส่ตัวนี้ครับมันเท่ดีนะสีมันเข้มๆดำๆนะผมชอบมากเลยแต่ว่าแขนมันสั้นฮะสรุปสุดท้ายได้ตัวนี้มาครับผม
ตัวนี้โอเค โอเค
พอได้ชุดได้อุปกรณ์มาครบแล้วนะครับก็จัดแจงเลยฮะเตรียมพร้อมกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะไปลุยกันครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ของพี่ข้างหลังนะฮะผมถ่ายมาให้ดูเพราะว่าอุปกรณ์พี่เขามาแบบเท่มากเลยนะ แล้วก็ปืนของคุณพี่ท่านนี้ครับโหสวยมากเลยครับปลายกระบอกนี่เป็นลุงแบบไทเทด้วยนะ ก่อนจะลงสนามเนี่ยพี่นัทก็เลยแบบพาผมมาทดสอบการยิงปืนที่เช่ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่มีไฟตรงปลายกระบอกด้วยนะฮะลูกเรืองแสงเท่ๆเลย แต่ผมยิงยังไงก็ไม่โดนเป้าครับ <laughs> งานนี้นี่จะรอดหรือร่วงเดี๋ยวรู้กันเลยครับหรือว่าจะลงไปเป็นลมต้องปฐมพยาบาลกันเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงฮะนี่ตอนนี้แต่งตัวครบพร้อมเรียบร้อยครับพี่นัทก็ใจดีเอาสายสะพายมาให้ผมด้วยบอกว่ามันจะได้ไม่ต้องถือให้มันหนักนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปในสนามกันเลยดีกว่าครับ บอกเลยว่าเก้เก้กังกังกล้ากล้ากลัวกลัวครับผมนี่ไงโผล่ไปแป๊บเดียวโดนสอยกลางหัวเลยครับ นี่ครับโอ้โหแล้วก็พี่คนนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากไม่รู้ว่าใครยิงใครก่อนนะครับก็เลยแบบอ่ะตายทั้งคู่อันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้าของพี่พีทนะครับเขาส่งภาพมาให้ดูสิเขาเล่นกันดุเดือดมากเลยผมลงไปทำอะไรวะเนี่ย ที่ลงไปแล้ว1แมตช์นะครับทุกคนโอ้ยโคตรเหนื่อยเลยอะเหนื่อยกว่าวิ่งออกกำลังกายอีกอะ แล้วความรู้สึกแบบตื่นเต้นมากอะเหมือนความรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามรบที่ไหนสักที่หนึ่งอะครับทุกคน ไม่ไหว ตอนนี้ผมกำลังออกมาหาน้ำกินนะครับ แล้วตอนนี้คือมีตู้เต่าบินตั้งอยู่ตรงนี้ด้วย ผมจะต้องลองใช้บริการตู้เต่าบินนะครับ ไม่ต้องเป็นโซดาและอื่นๆนะ โอ้โหเอาอะไรดีวะเนี่ย อันนี้แล้วกัน
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
ดูระดับความเปียกของเหงื่อนะครับ โอ้โห แมตช์นี้ผมต้องขอพักสักแป๊บหนึ่งนะครับหมดแรงจริงๆหายใจไม่ทันเหมือนกันนะ <laughs> ทำเป็นเล่นไป คือตอนที่แบบเปลี่ยนฝั่งนี่คือแบบวิ่งไม่ออกแล้วนะฮะขาอ่อนเหมือนกันนะ ขึ้นมาดูพี่ๆเขาข้างบนนี้ฮะ
ไม่มีสีลงทางก่อนนะครับ หาบอกมาแล้วแบบโอนได้แล้วครับแบบโอนได้แล้วครับ
ลายเลยอะ
ที่เดิมเลย3 นัด
สุดยอด อันนี้แผนกโหลดกระสุน หลังจากที่พักกินน้ำจนเริ่มหายเหนื่อยแล้วนะครับก็เริ่มจะมีกำลังขึ้นมาอีกนิดนึงฮะก็เลยขอลงอีกสักหนึ่งรอบนี่เมื่อกี้ยังไม่เข็ดไงขอลงอีกรอบดีกว่าไหนๆก็เช่าของมาแล้วนะเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มนะครับ แต่รอบนี้นี่บอกเลยว่าน่าจะไม่ได้วิ่งอะไรมากมายนะครับเพราะว่าแรงหมดไปตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับ และตอนนี้เกมก็ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ
3 นาทีแล้วครับ
เราไม่วิ่งแล้วนะฮะเราต้องอยู่หลังๆถ้าเราวิ่งไม่ไหว
เช็คเรียนเช็คมุมก่อน เช็คเรียนเช็คมุมดีๆครับในห้องลงครับในห้องลง
ตอนนี้ รอบนี้นะครับสีเขียวชนะอีกแล้ว สุดยอด ลงไปเป็นตัวถ่วงทีมแท้ๆยังจะมีหน้ามาภูมิใจกับเขาอีก กระสุนนี่เฉียวหัวแบบเปี้ยวเป้าเปี้ยวเป้าเลยครับเฮ้ยพี่คนนี้แม่งโคตรเท่เลย ดูดิ ความจริงเนี่ยของผมนี่ก็ลูกเรืองแสงเหมือนกันนะแต่ว่าไอ้ ไฟที่ปลายกระบอกมันถ่านหมดแล้วนะคน โอ้โหโดนแล้ว กูวิ่งไปชนกระสุนเขาอะ 2 เม็ดเต็มๆเลย สรุปเลยนะครับ วันนี้ผมลงได้แค่2แมตช์เท่านั้นนะฮะ ดูพวกพี่เขาลงกันแบบต่อเนื่องมากเลยนะ ก็ไม่แปลกที่เขาจะเหนื่อย แต่ผมอะลงแค่2รอบเนี่ยยังเหนื่อยกว่าพวกพี่เขาอีกนะครับ ใครอยากเล่นอยากสนุกมามันกันได้นะครับ ที่เซียรังสิตชั้น 4 ใกล้ๆนี่เองครับผม ส่วนผมเนี่ยวันนี้น่าจะหมดแรงแล้วครับ ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะฮะ เดี๋ยวจะไปเป็นลมเป็นแรงเป็นภาระเพื่อนเอาอีกนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็เอาของมาคืนตรงที่เดิมที่เรายืมไปนะครับทุกคน โอเคครับพี่ ลาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันใหม่รอบหน้า
ครับผม
บ๊ายบาย
ครับ หมดสภาพได้เหมือนกันนะครับ โคตรเหนื่อยเลย แต่ว่าโคตรมันเลย รอบหน้าไม่แน่อาจจะมาเล่นกับพี่เขาอีกนะครับ ก็สนุกดี วันนี้ก็เจ็บตัวนิดนึง ไม่เจ็บมาก นี่ 1 จุด แล้วก็2 จุด เบาๆครับ เหมือนโดนแมลงบินชนเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ ไม่เจ็บมากเท่าไหร่ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ อ่ะ นี่ผมหลงทางแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไปแล้ว กลับบ้านก่อน